พรรคพลังประชารัฐออกตัวค่ะปฏิเสธนะคะไม่ได้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรที่ไปยื่นคำร้องนะคะให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยการกระทำของคุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยค่ะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่นะคะและก็ให้หยุดการกระทำค่ะซึ่งนั่นอาจจะกลายเป็นสารตั้งต้นนะคะที่นำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยและการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวค่ะแต่คนการเมืองก็เชื่อกันว่าค่ะ The Last Boss ในนิติสงครามที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ สะท้อนจากการเคลื่อนไหวของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะเขาก็ไปที่ปปช.นะคะไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบการลาประชุมสภาของลุงป้อมค่ะแล้วไปต่างประเทศนั้นบินหรูอยู่สบายนะคะใช้เงินตัวเองหรือว่ามีสปอนเซอร์หรือไม่ซึ่งถ้ามีสปอนเซอร์ให้ก็จะเข้าข่ายรับเงินเกิน 3,000 ค่ะก็คือทำผิดจริยธรรมนะคะของสสค่ะรวมทั้งนะคะตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณธีรยุทธ์ด้วยนะคะถึงแม้บรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะคะจะส่งสัญญาณมาในทิศทางเดียวกันค่ะว่าไม่กังวลต่อคำร้องของคุณธีรยุทธ์นะคะโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ถือว่าเป็นมือขวาของคุณทักษิณนั้นนะคะก็บอกว่าไม่กังวลกับเรื่องนี้ค่ะว่าจะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยหรือไม่เขาบอกว่าไม่กังวล 1000% เลยนะคะและพรรคเพื่อไทยนะไม่มีแผนรองรับนะคะกรณีที่ต้องมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีค่ะ และก็บอกว่านะคะคุณแพทองธารเนี่ยมาได้แค่เดือนเดียวจะให้เปลี่ยนตัวแล้วโหดร้ายไปหรือไม่ค่ะแม้บรรดาคนการเมืองนะคะจะเชื่อกันว่าทั้งพรรคเพื่อไทยเองหรือแม้กระทั่งพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลนะคะต่างมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งค่ะก็คือภูมิแพ้นะคะหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องต่อองค์กรอิสระหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะทำให้นะคะมีการมองข้ามช็อตไปแล้วค่ะว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้นจะเป็นใครค่ะโดยที่โฟกัสกันไปนะคะที่ความเคลื่อนไหวพบปะกันระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับคุณเนวินชิดชอบนะคะโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลเข้าร่วมด้วยนะคะในเรื่องของการจองคิวที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปค่ะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะนิติสงครามของลุงป้อมนั้นก็จะกลายเป็นว่านะคะพวกเขาใส่ผ่านตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปให้คุณอนุทินหรือไม่ค่ะ